อะคุณกำลังทำผิดกฎหมาย PDPA อยู่หรือเปล่า หลายเรื่องเข้าใจผิดอยู่นะ ตกลงทำแบบนี้ผิดไหมทำแบบนี้ผิดไหม บางคนก็เลย extreme สุดๆ งั้นไม่ทำไปเลยอย่างเงี้ย
อันนี้แนะนำพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ซึ่งอาจจะดูรายการนี้เยอะมาก
เดี๋ยวเขาต้องกินมังคุดแน่ๆเลยเอาไปขายต่อให้กับร้านมังคุด
เพราะฉะนั้น ใช่
ไม่สะดวกที่จะให้ติดต่อทางโทรศัพท์นะคะก็ช่วยลบข้อมูลของดิฉันออกหน่อย
ค่ะ อย่าติดผมนะ
โทษนะผมต้องการความเป็นส่วนตัว
อันนี้เจตนาหรือวัตถุประสงค์เปลี่ยนละ
ซึ่งจริงๆแล้วบริษัทประกันเองเนี่ยก็บอกว่าไอ้ตัวแทนประกันเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คุณห้ามเอาข้อมูลพวกนี้ไปใช้เรามีสิทธิ์ที่จะเข้าถึงข้อมูลเหล่านั้นคัดค้านได้ยกเลิกได้ให้ทำลายได้
ใช้สิทธิ์ได้ก็แค่หาช่องทางติดต่อเขาให้ได้
ใช่
ใช่ครับ
ใช่
ถ้าสรุปเป็นคำแนะนำเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะพบกันใน Digital Thailand กับเอิ้น Panraphee หลายๆคนเข้าใจว่ากฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือว่า PDPA มีผลบังคับใช้กับเฉพาะบริษัทหรือว่าองค์กรใหญ่ๆเท่านั้น คนทั่วๆไป รายย่อยๆ ค้าขายออนไลน์ ขายตรง MLM ขายประกันแบบนี้ไม่ต้องทำ PDPA ก็ได้ ถ้างั้นก็เข้าใจผิดแล้วล่ะค่ะ เพราะกฎหมายเนี้ยมีผลบังคับใช้กับคนไทยทุกคน แล้วก็บังคับใช้มาเกินปีแล้วนะคะ แต่ตอนนี้ก็ยังมีหลายๆคนเข้าใจผิดในเรื่องนี้กันอยู่ เผลอๆตอนนี้คุณผู้ชมอาจจะกำลังทำผิดกฎหมาย PDPA นี้อยู่ก็ได้ วันนี้เอิญเลยชวนทุกคนมาเคลียร์ประเด็นเหล่านี้กันเลยค่ะ มาคุยกับดร.อุดมธิปกไพรเกษตร ผู้ก่อตั้งสื่อ pdpa Thailand CEO บริษัท DBC Group จำกัด ประธานกรรมการบริหารสถาบันพัฒนาและทดสอบทักษะดิจิทัล หรือ DDTI นายกสมาคมผู้ตรวจสอบและให้คำปรึกษาการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลไทยหรือ TPDPA ค่ะ และอีกท่านนะคะ คุณสุกฤตโกยอัครเดช ประธานที่ปรึกษาและผู้สอบทานการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลบริษัท DBC Group จำกัด เลขาธิการสมาคมผู้ตรวจสอบและให้คำปรึกษาการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลไทย หรือ TPDPA ตอนนี้ก็ยังมีคนเข้าใจผิดในหลาย ๆ เรื่องเลยนะคะ แล้วก็ยังถกเถียงกันอยู่ว่าตกลงทำแบบนี้ผิดไหมทำแบบนี้ผิดไหม บางคนก็เลย extreme สุด ๆ งั้นไม่ทำไปเลยอย่างเงี้ยอ่ะเอาในมุมบุคคลทั่วไปก่อน
ครับ
ที่ยังถกเถียงกันอยู่ตอนนี้นะคะ ถ่ายรูปมาติดหน้าคนอื่น แล้วเราไปลงโซเชียลเราผิดไหมคะ
กฎหมายฉบับนี้บอกไว้ว่าถ้า ทำเพื่อวัตถุประสงค์
ค่ะ
เพื่อประโยชน์ส่วนตน
อืม
นะครับหรือเพื่อกิจกรรมในครอบครัวเนี่ย
อืม
จะได้รับการยกเว้นจาก PDPA ยกตัวอย่างเช่นผมถ่ายรูปภรรยากับผมเซลฟี่
ค่ะ
หน้าสนามราชมังคลาแชะอย่างเงี้ย PDPA ไม่เข้ามายุ่งต่อให้มีคนเดินอยู่ข้างหลังติดในเป็น background ข้างหลัง
ค่ะ
แต่เจตนาผมเนี่ยวัตถุประสงค์ผมเนี่ยถ่ายเพื่อใช้ประโยชน์ส่วนตนเพื่อกิจกรรมในครอบครัวเนี่ย ก็ไม่เป็นการละเมิด PDPA ครับ
แต่เราลงโซเชียลมันเป็นสู่สาธารณะ มันไม่ได้อยู่แค่ในครอบครัวเราอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าเจตนาหรือวัตถุประสงค์ในการลงเนี่ยเพื่อ ให้คนที่อยู่ใน Facebook ของผมเนี่ยได้เห็นภาพนั้น
สมมุติว่าเราไปถ่ายวิดีโออยู่แล้วก็ติดคนอื่นมาอัพขึ้น YouTube ก็ไม่เป็นไรถ้าเกิดว่าไม่ได้ใช้ในเชิงพาณิชย์อย่างนี้หรือเปล่าคะ
คือมันขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ครับ
ค่ะ
อย่างเช่นมันมีกรณีศึกษาเรื่องจริงที่เกิดขึ้นเนี่ยวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งถ่ายเป็นคลิปด้วยกันเองนะครับตอนแรกก็ถ่ายในหมู่เพื่อนฝูงด้วยกันเองเนี่ยแต่ปรากฏว่า
ค่ะ
มีสุภาพสตรีด้านหลังเนี่ยลุกขึ้นมาแล้วมันมีภาพที่ไม่ค่อยน่าดูเท่าไหร่
อืม
วัยรุ่นคนนี้เขาก็แพนกล้องไปที่สุภาพสตรีท่านนั้นแล้วก็โฟกัสที่คนนั้นอันนี้เจตนาหรือวัตถุประสงค์เปลี่ยนละ
อ่ะ อ่า
มันไม่ได้เพื่อประโยชน์ส่วนตน
ค่ะ
อย่างเงี้ยมีอาจจะไปละเมิด PDPA กับผู้หญิงที่ไปถ่ายตรงนั้นได้
ก็คือมันก็ต้องดูอะว่ามันไปสร้างความเสียหายให้ใครที่เขาติดเข้ามาในนี้หรือเปล่า
ถูกครับ ถูกต้อง
ใช่ครับ สมมุติว่าผมทานข้าวอยู่ เพียงแต่ว่า มันอาจจะโอ้โหท่าทางมันจะอาจจะอร็ดอร่อยมากเกินไป แล้วภาพมันออกมาไม่งาม แผนกล้องมาเห็น โทษนะผมต้องการความเป็นส่วนตัว แต่ถ้าบอกว่ายังจะเอาภาพนั้นไปเผยแพร่ต่อ อันเนี้ยผมใช้สิทธิ์ฟ้องละเมิดไม่เกี่ยวเรื่อง PDPA
อืม
ใช่ไหมฮะมันทำให้ละเมิดความเป็นส่วนตัวผม ใช่ไหมฮะทำให้ผมมาเสียหาย
อืม ถ้าสรุปเป็นคำแนะนำเลยดีกว่าค่ะ
สำหรับคนที่ไปถ่ายรูปตัวเองแล้วติดคนอื่น
แล้วไปติดคนอื่น
ครับ คือถ้าไม่ได้ตั้งใจไม่มีประเด็นอะไร
อืม
นะครับแต่ถ้าตั้งใจอันเนี้ย ต้องแจ้งให้เขาทราบว่าเราเนี่ยกำลังถ่ายรูปเขา
แต่มันก็จะมีข้อยกเว้นอาจารย์คือถ้าตั้งใจถ่ายเนี่ย
ครับ
แล้วมันมีเจตนาหรือวัตถุประสงค์เพื่อประโยชน์สาธารณะที่สำคัญเช่นสมมุตินะครับ พื้นที่นี้มีการก่ออาชญากรรมเกิดขึ้นหรือมีการวางระเบิดหรือมีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยเรากำลังไลฟ์สด เพื่อเตือนให้คนที่อยู่ในละแวกนี้เนี่ยออกจากพื้นที่ตรงนี้เนี่ยอันนี้สาธารณะได้ประโยชน์ PDPA ก็บอกว่ายกเว้น
แล้วถ้าเกิดไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของประโยชน์สาธารณะ เช่นอ่ะเดี๋ยวนี้คนทุกคนก็จะมี YouTube Channel ของตัวเอง แล้วก็ถ่ายนั่นถ่ายนี่แล้วก็หรือทำ
ครับ
create content กันขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
ก็เป็นคนคนหนึ่งอ่ะเขาถ่ายแล้วไปติดคนอื่น
ผม จริงๆต้องยกตัวอย่างนี้ครับสมมุติว่าตอนนี้คนชอบไปรีวิวร้านอาหารร้านกาแฟ
อืมค่ะ
ถูกไหมครับแล้วก็ตอนรีวิวเนี่ยก็จะมีคนอยู่ในฉากแล้วก็คนเหล่านั้นก็อาจจะไปปรากฏอยู่ใน YouTube Channel
แล้วเขาเปิดทำรายได้อ่ะแบบนั้นนะคะ
ครับ อันนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยตอนผมกำลังถ่ายทำอยู่เนี่ย คนอื่นรู้ว่าผมกำลังถ่ายไหม ถ้ารู้ว่าผมกำลังถ่ายอยู่เนี่ย แปลว่ามันเป็นการให้ความยินยอมทางอ้อมถ้าผมไม่อยากให้เขาถ่ายผมก็เดินหลบหรือผมก็บอกเขาถูกไหม
อย่าติดผมนะ
อย่าติดผมนะ
อ่า
ใช่ไหมฮะผมคิดว่าสิ่งที่ต้องคิดก็คือว่าเมื่อไหร่ที่เราทำ ต้องเปิดเผย
อืม
นะครับให้ทุกคนรู้ว่าเราทำอยู่
คือถ้าถ่ายอ่ะก็ยกขึ้นมาถ่ายกันให้เห็นเห็น
ครับ
ไม่ใช่แบบว่าไปติดเป็นกล้องแอบซ่อนอะไรแบบเนี้ยถ้าแบบเนี้ยดูวัตถุประสงค์น่าจะแบบ
ครับ ใช่ครับ
หลบหลีกซ่อนเร้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อันนี้อาจจะเข้าสู่นิยามของคำว่าโปร่งใสนะอาจารย์
อ่า
ครับ
คือมันโปร่งใสไหม
ค่ะ
มันถูกกฎหมายไหม คำว่าถูกกฎหมายนี่หมายความว่ามันเป็นเพื่อประโยชน์ส่วนตนของครอบครัวหรือว่าของในหมู่เพื่อนฝูงหรือว่าเพื่อประโยชน์สาธารณะไหมนะครับและอันที่3เนี่ยคือมันเป็นธรรมไหมก็คือมันอยู่ภายใต้ความคาดหมายของ
อืม ค่ะ
คนที่ถูกถ่ายไหมเช่นกล้องวงจรปิดในโรงแรมเราคาดหมายได้อยู่แล้วว่าเราเดินเข้ามาในล็อบบี้นี้เขาย่อมมีกล้องวงจรปิด
เราไปเที่ยวในแหล่งท่องเที่ยวเรารู้อยู่แล้วเขาต้องมีการถ่ายรูปถ่ายคลิป
ทีนี้แต่ถ้าเราถ่ายตัวเองแล้วบังเอิญไปติดคนอื่นแต่เราถ่ายอย่างชัดเจนอะคือคนก็รู้อยู่เราไม่ได้แอบอะก็คือเราก็ถ่ายของเราอยู่อันนี้ก็ไม่เป็นไร
ถูกทั้ง3องค์ประกอบเลยคือโปร่งใสถูกกฎหมายแล้วก็เป็นธรรม
ค่ะ อีกเรื่องที่คนมักจะเข้าใจผิดบางคนคิดว่าเป็นคนคนเดียวเนี่ยไม่ใช่บริษัทไม่ใช่องค์กรห้างร้านไม่จำเป็นต้องทำ PDPA ก็ได้แต่จริงๆแล้วมันก็มีหลายเคสที่แม้เราจะเป็นคนคนเดียวเราก็จำเป็นต้องทำใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ตัวอย่างเช่น
พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์
อ่า
อันนี้ชัดเจนสุด
เดี๋ยวนี้มันจะมีคนไลฟ์ขายของทาง TikTok อย่างเงี้ยบางทีเขาทำคนเดียวเขาคิดว่าเอ้ยเขาไม่ใช่บริษัทไม่ใช่อะไรไม่จำเป็นต้องทำ
ครับ
PDPA ก็ได้จริงๆไม่ใช่
เพราะว่าจริงๆแล้วในกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยเวลาเราพูดถึงผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคล
ค่ะ
หรือผู้ประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคลที่ต้องทำ
ค่ะ
PDPA เนี่ยเขาใช้คำว่าบุคคลหรือนิติบุคคล
เพราะฉะนั้นแม้แต่บุคคลคนเดียวก็ต้องทำ
ใช่ถ้ามีการเก็บข้อมูลส่วนบุคคลคนอื่น
ค่ะ อืม
มาใช้เพื่อประโยชน์
เอาละเดี๋ยวจะเข้าข่ายหลายอาชีพเลยล่ะค่ะ
ค้าขายออนไลน์เนี่ย เราต้องเก็บข้อมูลของลูกค้าแน่นอน
ใช่ค่ะมีเบอร์โทรลูกค้าด้วย
ใช่ไหมครับเบอร์โทรที่อยู่
ค่ะ
ประวัติการซื้อขาย
ค่ะ
นะครับบางที่เนี่ยมีข้อมูลบัตรเครดิตด้วย
อืม
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์เนี่ยต้องปฏิบัติตามกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล
หนักเข้าไปอีก อืม
อย่างแรกที่ต้องระมัดระวังเลย
ค่ะ
ห้ามโพสต์ข้อมูลของลูกค้าบนโซเชียลมีเดียเช่น ลูกค้า20รายนะครับสั่งซื้อสินค้าคนละ3กล่อง4กล่องผมเอาไปส่งแล้วนะครับนี่
ค่ะ
ปริ้นรายชื่อเลยว่าเราก็โพสต์ให้ทุกคนเห็นว่าฉันส่ง
อืมไม่ได้
อันนี้ไม่ควร หรือกรณีที่ มีลูกค้าแชท กับเราแล้วก็ พูดชื่นชมหรืออะไรเราแล้วเราแคป
อืมอันนี้เจอบ่อย แล้วมันผิดไหมคะถ้าแบบนี้
คือจริงๆแล้วเนี่ย ลูกค้าคุยกับเราเป็นการส่วนตัว
อืม
ถูกไหมครับ
เขาคาดหวังว่าเขาคุยเป็นการส่วนตัว
ส่วนตัวเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามไม่ว่าเขาชมเราหรือด่าเรา
ค่ะ
เราจะเอาไปโพสต์ในที่สาธารณะต้องบอกเขา
ต้องขออนุญาต
แต่มันจะมีเชิงเทคนิคนะอาจารย์สมมติว่าพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์อยากที่จะ ร่วมสนุกร่วมชิงโชคหรือบางอย่าง
อืม
หรือต้องการประกาศรายชื่อก็จะมีเทคนิคบางอย่างเช่นการทำให้เป็นข้อมูลแฝงหรือข้อมูลนิรนามนะครับเช่นนายสมชายก็เป็นสมชายกไม่บอกนามสกุลบอกเบอร์โทรศัพท์ก็3ตัวหน้า3ตัวท้ายตรงกลางเป็น
ค่ะ ค่ะ
xx ไว้คือทำให้มันเบลอไม่ให้เห็นอย่างเงี้ยเจ้าตัวเนี่ยรู้
ค่ะ
แต่คนอื่นอาจจะไม่สามารถที่จะระบุว่าเขานี่คือใครได้อย่างนี้เป็นต้น
อ่า ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งที่ทำได้
ครับผม
มีสิ่งที่น่าห่วงอย่างหนึ่งครับก็คือว่าเวลาเราขายของออนไลน์เนี่ยสมมุติว่าผมขายเสื้อผ้า
ค่ะ ค่ะ
นะครับวันดีคืนดีผมไปเปิดเพจใหม่ผมไปขายน้ำหอม แล้วผมมีเบอร์โทร ผม
โทรไปหาเขา
โทรไปหาเขาหรือส่ง SMS
อ่า น่าสนใจ
อันเนี้ย มีความเสี่ยง
เหรอคะ
มาก เพราะว่าจริงๆเขาติดต่อกับเราเนี่ยเขาไม่ได้ต้องการซื้อสินค้าอื่น
อืม
ไม่ได้ต้องการให้เราเนี่ยไปรบกวนเขาทางโทรศัพท์เพราะฉะนั้นการที่เราเนี่ยถือวิสาสะไปโทรศัพท์หาเขาเนี่ย
ค่ะ อืม
อันเนี้ยเข้าข่ายละเมิด
หรือแม้ทั้งการใช้บัตร credit card ครับอาจารย์ การจองห้องพักหรือว่าการซื้อของออนไลน์เนี่ยการใช้บัตร credit card ครั้งนี้ แต่การเก็บบัตร credit card ไว้ใช้ครั้งต่อไปเนี่ย
อืม
เพื่ออำนวยความสะดวก
ค่ะ
ถ้ากรณีอย่างนี้อันนี้ต้องขอความยินยอม มันคนละวัตถุประสงค์กันแล้ว
คือถ้าเป็นบริษัทใหญ่ๆเนี่ยเขาก็จะมีช่องให้ติ๊กอะ
ครับ
ว่าก็คือเราอนุญาตให้เก็บเพื่อใช้
ใช่ครับ
ครับ
ในครั้งต่อไปแต่ทีนี้บางทีอะบางครั้งเราขายของออนไลน์เราเป็นคน
ใช่
ก็
เราก็
มันแชทมันเก็บโดยอัตโนมัติเพราะว่าเราผ่าน Facebook ผ่าน
อ่าใช่
LINE
เอออันนี้ต้องระมัดระวังนะ
เพราะเขาเป็นคนพิมพ์ให้ลูกค้าพิมพ์ให้เนี่ยแปลว่าลูกค้าเนี่ยยินยอม
แต่เขายินยอมแค่ครั้งนั้น
ครั้งนั้น
ถูกต้อง
อันนี้คือเอิ้นเคยเจอกับตัวเลยนะคะสั่งซื้อทุเรียนอย่างเงี้ย
ครับ
<laughs> ทีนี้เราอะให้ข้อมูลเขาคือเบอร์โทรเราเนี่ยเฉพาะในการสั่งซื้อครั้งนั้น
ครับ
ครับ
แต่ไม่นานหลังจากนั้นประมาณสัก3-4เดือนได้รับโทรศัพท์มาถามว่าพอดีวันนี้เรามีทุเรียนล็อตใหม่ จากที่สวนที่นั่นที่นู่นที่นู่นแล้วสนใจไหม คืออันเนี้ยมันถือว่าผิดไหมคะที่เขาก็โทรมาเอาจริงๆคือเอิ้นรู้สึกว่ามันรบกวน
ถ้าสมมุติเราให้เบอร์โทรนั้นเพื่อเป็นการยืนยันการซื้อเช่นเราเห็น Facebook Page ของเขาขายทุเรียน
ค่ะ อืม อืม
แล้วเราก็เลยทักเขา
อืม
แล้วว่าสั่งซื้อผ่านทาง inbox
ค่ะ
แล้วเสร็จแล้วเนี่ยต้องให้เบอร์โทรเพื่อใช้ในการ confirm การส่งของ
อ่าใช่เพื่อแค่การส่งของค่ะ
ถ้าอย่างนั้นปุ๊บแล้วเขาโทรมาขายอย่างเงี้ยผิดเพราะว่าเราไม่ได้ให้เบอร์โทรเพื่อในการสั่งซื้อ
อ่า ครั้งต่อไป
แต่ถ้าครั้งแรกเราโทรไปสั่งซื้อแปลว่าการให้เบอร์นั้นเนี่ยสำหรับการสั่งซื้อของเขาโทรกลับมาขายครั้งที่2เนี่ยไม่ได้เป็นประเด็น้
โอ มันแบ่งกันตรงนี้ด้วย
วัตถุประสงค์ในการคุยกันเนี่ยคือการใช้เบอร์โทรในการคุย
อืม
กับการใช้เบอร์โทรเพื่อใช้ในการยืนยันการส่งของเนี่ยมันคนละวัตถุประสงค์
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติเราติดต่อเขาผ่านแชททาง Facebook เขาอยากจะขายของกับเราครั้งต่อไปควรแชทหาเรา
อ๋อถ้าอย่างนั้นกรณีที่เอิ้นเจออะเอาจริงๆคือผิดแหละเพราะว่าเราให้เบอร์โทรเพื่อส่งของเท่านั้นแต่ตอนเราคุยอะเราแชทแต่เขาอะดันโทรมาหาเราเพื่อเสนอขายสินค้าอื่น
ไม่ใช่โทรหาเรา ถูกไหมฮะ ใช่ไหม ใช่ครับ อันนี้จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถใช้สิทธิ์ในการปฏิเสธแล้วขอให้เขาไม่โทรมารบกวนเราอีก
วิธีการปฏิเสธก็ง่ายนิดเดียวครับ ก็บอกว่าไม่สะดวกที่จะให้ติดต่อทางโทรศัพท์นะคะ ก็ช่วยลบข้อมูลของดิฉันออกหน่อย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้แนะนำพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ซึ่งอาจจะดูรายการนี้เยอะมาก
ค่ะ
คือเก็บข้อมูลลูกค้าได้นะครับ
ค่ะ
ขอได้ไหมขอได้เท่าที่จำเป็นแต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่าตอนเรากลับไปใช้ซ้ำเราคุยกับลูกค้าผ่านช่องทางไหนช่องทางแรก
อ่า
ใช้ช่องทางนั้นเป็นหลักในการขาย
โอเคถ้าเริ่มจากแชทคุณต้องกลับไปแชท
นะครับ
ทีนี้เป็นอย่างนี้อาจารย์
ค่ะ
เก็บใช้เนี่ยเรื่องหนึ่ง
ครับ
การเปิดเผยให้คนอื่นทราบนี่มันอีกเรื่องหนึ่ง ทางลูกค้าเนี่ยรับทราบแล้วก็ยินยอมให้ทางพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ใช้ข้อมูล ไม่ได้หมายความว่าพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์จะเอาข้อมูลของลูกค้าไปขายต่อให้บุคคลที่3ได้นะ
สมมุติว่า อาจารย์อันขายทุเรียน
ค่ะ
ผมขายมังคุด
ค่ะ
คุณเอิญซื้อ
ทุเรียนแล้ว
ทุเรียนจากอาจารย์อัน
ทุเรียน ค่ะ
ผมว่าเอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเขาต้องกินมังคุดแน่ๆเลยเอาไปขายต่อให้กับร้านมังคุด
เพราะฉะนั้นใช่
<laughs> อย่างนี้ไม่ได้
ใช่
ไม่ได้
ไม่ได้
อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องระมัดระวัง
ค่ะ ทีนี้แล้วบางอาชีพอย่างเช่นสมมุติว่าจริงๆคนไทยก็ทำเยอะนะคะขายตรง
อ๋อ
อ่า
ขายตรงนี่รวม MLM ด้วย
อ่าใช่ใช่ค่ะ
นะครับต้องบอกเลยว่ากลุ่มนี้เป็นอาชีพอิสระ
อืม
ก็เหมือนขายของออนไลน์
ค่ะ
นะครับก็มีการเก็บข้อมูลส่วนบุคคลเยอะมากต้องรู้จักบ้าน รู้จัก
อืม
อาชีพรู้จักนู่นนี่นั่นได้หมดเพราะนั้นข้อมูลส่วนบุคคลเยอะมาก
อืม
นะครับทีนี้ต้องระมัดระวังในแง่ของการใช้เป็นพิเศษกว่าพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะใกล้เคียงกับพ่อค้าแม่ค้าขายตรงกับ
ค่ะ
MLM ก็คือคนขายประกัน
คนที่ทำหน้าที่ขายประกันนะคะบางทีต้องไปถึงที่บ้าน
ใช่ครับใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วไอ้ฟอร์มที่ให้กรอกเนี่ยมันละเอียดมากเลย
ครับใช่ครับ
นั่นแปลว่าเขาคือจะรู้ข้อมูล
ถูกครับซึ่งจริงๆแล้วบริษัทประกันเองเนี่ยก็บอกว่าไอ้ตัวแทนประกันเนี่ย
เยอะเขาก็ต้องระมัดระวัง ค่ะ ค่ะ
คุณห้ามเอาข้อมูลพวกนี้ไปใช้ถ้าเอาไปใช้เนี่ยแปลว่าคุณกำลังเปลี่ยนจาก คนที่ทำงานให้บริษัทประกันเนี่ยทำเพื่อวัตถุประสงค์ตัวเองขายของชิ้นหนึ่งแล้วอาจจะไปขายอย่างอื่นต่อซึ่งอันนี้ ถามว่าโดยกฎหมาย PDPA เนี่ยไม่ให้ทำทีนี้ส่วนใหญ่ก็ทำกัน
แต่กฎหมายฉบับนี้โทษแรงนะอาจารย์
ครับ
เรามีโทษถึง3แบบ
ครับ
ซึ่งจริงๆถ้าเราไปดูกฎหมายของยุโรปเนี่ยเขามีแค่2แบบ คือมีแพ่ง แล้วก็ปกครองแต่บ้านเรามีอาญาด้วย
ค่ะ
ครับ
เขาเขียนไว้ชัดเจนนะว่าผู้ใดทราบถึงข้อมูลส่วนบุคคลของคนอื่นจากการปฏิบัติหน้าที่ตามพรบแห่งนี้แล้วนำไปเผยแพร่คนอื่นเนี่ยคุก6เดือนปรับ 500,000 ให้จำเป็นสูตรเลยครับ6เดือน
อืม
500,000 ถ้าไม่อยากเสี่ยงก็อย่าทำ
แล้วอย่างสมมุติว่าถ้าเป็นตัวแทนประกัน
ครับ
แต่ ตัวแทนประกันนี้ทำ MLM ด้วยแล้วเขาก็ได้ข้อมูลของลูกค้าที่ทำประกันแล้วเขาก็โทรไปขายตรงให้กับลูกค้าประกันของเขาคือมันคนละ
ครับ ครับ
purpose อะมันผิดวัตถุประสงค์แบบนี้ผิดไหมคะ
ใช่ ผิดแน่นอนครับ
อืมฉะนั้นใครที่ทำอยู่ระวังด้วยนะคะ <laughs> เดี๋ยวจะผิดกฎหมายได้นะคะ
ต้องบอกอย่างนี้ครับกฎหมายฉบับนี้เนี่ยคุ้มครองสิทธิของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคล
ค่ะ
ใครก็ตามเนี่ย ที่เอาข้อมูลส่วนบุคคลเราไปต้องแจ้งให้เรา ทราบเราต้องบอกวัตถุประสงค์การเอาไปใช้ให้มันชัดเจนเรามีสิทธิ์ที่จะเข้าถึงข้อมูลเหล่านั้น
ค่ะ
คัดค้านได้ นะครับยกเลิกได้ให้ทำลายได้แต่มันไปขึ้นอยู่เงื่อนไขเช่นผมเป็นลูกค้าของอาจารย์อันมีสัญญาต่อกันผมต้องให้ข้อมูลอะไรไปสักบางอย่างเพื่อให้ได้รับบริการนั้นเช่นอาจารย์อันเป็นเจ้าของบริษัทมือถือผมก็ต้องให้ข้อมูลไปถ้าไม่ให้ข้อมูลผมใช้บริการไม่ได้
อืม ค่ะ
กรณีบัตรสมาชิกเหมือนกัน
มันก็ต้องดูเหตุและผลของการที่เก็บข้อมูลนั้นด้วยก็ถ้าเขาไม่เก็บข้อมูลเราเขาก็ให้บริการเราไม่ได้แบบนี้ก็คือก็
ถูกครับ
ใช่ครับ
ต้องเข้าใจไม่ใช่ว่าเอะอะร้องเรียนอย่างเดียวเลยแล้วอย่างสมมติว่า
ใช่ครับ
ร้านกาแฟหรืออะไรที่เราสมัครสมาชิกเอาไว้อย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
ถ้าเราโอเคเราเข้าใจแล้วว่าเราต้องให้ข้อมูลเขาเพื่อเขาจะได้
ครับ
ให้บริการกับเราได้
ครับ
แต่ถ้าวันหนึ่งเราบอกว่าไม่อยากให้และเราขอให้เขาลบเราทำได้ไหมคะ
ได้ครับ
ใช้สิทธิ์ได้ก็แค่หาช่องทางติดต่อเขาให้ได้
ใช่
ใช่ครับ
ใช่
แล้วถ้าเขาไม่ลบเขาผิดไหมคะ
ผิดครับ
ค่ะ
เพราะถ้าไม่มีเหตุผลอื่นที่จำเป็นต้องลบแล้วเขาไม่ลบเนี่ยเราก็ใช้สิทธิ์ไปร้องเรียนได้
ทีนี้โดยสรุปนะคะ ถ้าเราเป็นคนที่อยากจะขอให้มีการลบข้อมูลหรือขอดูข้อมูลที่เขาเก็บอยู่ พูดง่ายๆก็คือหาช่องทางติดต่อเขาให้ได้
ถูกต้อง
ใช่ครับ
จะทางไหนก็แล้วแต่
ใช่ครับ
ถ้าเป็นหน่วยงานที่เขามี DPO มันก็จะมีช่องทางติดต่อ
ครับ
แล้วก็ให้ติดต่อเข้าไปผ่าน
ใช่ครับ
DPO ถ้าหน่วยงานนั้นเข้าข่ายว่าจะต้องมี
ใช่ครับ
DPO
ใช่ครับ
องค์กรจำเป็นต้องมี แล้วถ้าไม่มี
แล้วถ้าไม่มีใช่
มันมีโทษปรับด้วย
ถ้าองค์กรนั้น หรือจริงๆแล้วมันไม่ต้องนับเป็นองค์กรไหมคะ แม้แต่ถ้าเป็นบุคคลธรรมดาล่ะ
เอาว่าถ้าเข้าข่ายว่าเป็นผู้ควบคุมหรือผู้ประมวลผลที่ต้องมี
ถ้าเขาข่ายว่าจะต้องมี
DPO
ค่ะ
นะครับแล้วไม่มี กฎหมายเนี่ยบอกว่ามีโทษปรับตามมาตรา 82 กับ 85
ค่ะ
โทษปรับสูงสุด 1 ล้านบาท
ว้าวรีบเช็คกันก่อนนะคะว่า
ครับ
แต่ละคนนี่เข้าข่ายที่ต้องมี DPO หรือเปล่า
ใช่ครับ
ครับ
ถ้ามีก็รีบแต่งตั้งซะ
ใช่ครับ แต่งรักษา
ถ้าแต่งตั้ง เป็นคนไม่ได้ก็อาจจะไปใช้บริการ outsource นะคะ
ครับ
ทีนี้เมื่อสักครู่นี้เรามีการพูดถึงเรื่องของ DPO ว่ามันไม่ได้จำเป็นนะว่าทุกองค์กรทุกหน่วยงานจะต้องมี DPO ทีนี้บางคนอาจจะเข้าใจผิดว่าอ๋อโอเคบริษัทเราหน่วยงานเราองค์กรเราไม่จำเป็นต้องมี DPO ฉะนั้นไม่ต้องทำ PDPA ก็ได้ อันนี้เป็นความเข้าใจที่ผิดมากเลยใช่ไหมคะ
ผิดแน่นอน
ก็คือใครก็ตามจะเป็นปัจเจกบุคคล
อืม
ครับ
จะเป็นหน่วยงาน คุณอยู่ภายใต้กฎหมายไทย
ครับ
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 ก็คือคุณก็ต้อง follow กฎหมาย PDPA ของประเทศไทย ทีนี้มาดูบริษัทองค์กรห้างร้านต่างๆ หรือแม้แต่บุคคลเนี่ยที่บางทีเขาก็อาจจะขายออนไลน์ หรือทำ MLM หรือขายประกันก็ได้ไงนะคะ
ครับ
ถ้าเขาไม่มีความรู้ในเรื่องของการทำ PDPA
ครับ
มันก็มีบริการที่อาจจะเป็น ไปอ่านที่เว็บไซต์ pdpa thailand อันนั้นก็จะมีข้อมูลความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้
ใช่ครับ ครับตั้งแต่ศูนย์เลย
ค่ะ
มี guideline เกี่ยวกับการบริหารงานทรัพยากรมนุษย์กับ PDPA
ค่ะ
ที่ทางเราทำกับกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานอันนี้แจกฟรี
ค่ะ
guideline เรื่อง PDPA สำหรับโรงแรมและที่พัก
ค่ะ
เราทำกับคณะการท่องเที่ยวนิด้า
ค่ะ
นะครับแล้วก็สมาคม
ธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ตแล้วก็สมาคมโรงแรมไทย
เพราะฉะนั้นเรามี guideline ที่แจกฟรีเข้าไปในเว็บแล้วก็ดาวน์โหลดมาได้เลย
ค่ะ
แต่ถ้าคิดว่าต้องทำอะไรที่มันซีเรียสกว่านั้น
อืม
เช่นอยากทำ template เรื่อง notice เขียนยังไง
ค่ะ
นะครับสัญญาทำยังไงสัญญาระหว่างเราในฐานะผู้ควบคุมกับผู้ประมวลผลต้องทำแบบไหนเรามี template อันนี้จ่ายเงินให้เราหน่อย
ค่ะ ก็คือ template ก็คือดาวน์โหลดไปใช้ได้
นะครับ
แต่อาจจะมีค่าใช้จ่ายนิดหน่อย
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็ในกรณีที่อยากจะเรียนรู้เรื่อง
ค่ะ ค่ะ
PDPA อย่างเป็นระบบ นะครับ เรามีระบบเรียนรู้เป็นแบบ e-learning มี cert ออกให้ ก็สามารถใช้ในนามบุคคล หรือไปใช้ในนามบริษัทได้
ค่ะ ค่ะ
หรือถ้าอยากติดต่อข้อมูลข่าวสารทั่วไปก็มากดไลค์ในFacebook Fanpage ได้นะครับที่ PDPA Thailand
ครับ
หรือว่าบางองค์กรเนี่ยก็อยากจะให้ไปช่วย train หรือว่าอบรมให้กับผู้ที่ทำงานในองค์กรนั้นๆ
ครับ
หรือแม้แต่การไป train DPO เขาหน่อยอย่างนี้ก็คือสามารถช่วยตรงนี้ได้ใช่ไหมคะ
ครับเรามีการทำ in-house training ตามความต้องการของลูกค้าตั้งแต่
ค่ะ
basic จนถึงพัฒนา dpo
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีงาน consult
ค่ะ
สำหรับลูกค้าขนาดกลางใหญ่ที่อยากจะให้ไปวางระบบให้เรื่อง PDPA ตั้งแต่ศูนย์เลย
ค่ะ อืม
นะครับจนกระทั่งสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วก็ใช้ได้ตลอด รวมทั้งบางองค์กรบอกว่า ฉันทำเองเสร็จหมดแล้วล่ะ ช่วยมาตรวจให้หน่อย
อ๋อมี audit
มี audit
อ่า
ครับครับอย่างอาจารย์สุกิจเองเนี่ยก็เป็นหัวหน้าทีมที่ดูแลงาน
ค่ะ
consult ดูแลงาน audit
ค่ะ อืม
ให้กับลูกค้าเราทั้งหมด
ค่ะเขาเรียกได้ว่าครบวงจร
ครับ
ง่ายๆค่ะแค่เข้าไปเว็บไซต์ pdpathailand.com แล้วทุกอย่างจะอยู่ในนั้นนะคะเลือกได้
pdpathailand.com ครับผม ครับผม
โหวันนี้ครบถ้วนมากๆได้ความรู้มากๆเลยนะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับครับครับ
และก็ต้องขอขอบคุณซอสหอยนางรมตราแม่ครัวที่ร่วมส่งเสริมความรู้ด้าน IT และเทคโนโลยีเพื่อชีวิตที่ดีขึ้นนะคะติดตามสาระดีๆแบบนี้เพื่อให้ทันกับชีวิตยุคดิจิทัลกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ อย่าลืมกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กดเลยกดเลย กดเถิดนะ